สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มาเปิดคัตเตอร์กันวันนี้จะเป็นอะไร อุ้ย เห็นเลยลีนิง อันนี้ผมโชคดีนะ เป็น Flash Express กล่องสภาพสวยงาม เปิดกันดีกว่า 66 โดนอะไรไปกันบ้างครับ กล่องพอดีมากนะ พอดีจนดึงไม่ออกเลยทีเดียว โอ้ อ้าว กระจุยกระจายครับ ดึงไม่ออกจริงๆนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ยับเยินนิดหนึ่งนะไม่ถือว่าพังมาก กล่องจะไม่เหมือนกับตัวพวกบนๆนะนี่เป็นกล่องกระดาษธรรมดาเลย ราคามีไหมอ่ะเขาเขียนว่า Racing Shoe นะ Professional Running Shoes นะครับ Upper เป็น Textile เป็นผ้าและ TPU Outsole เป็นเขาเขียนว่า RB และ Thermoplastic Elastomer Made in China นะครับ สีเป็นสี Lavender Fog Purple Rose Neon Ice Cyan 11.45 นะครับ สั่งมาตามปกติ แพ็คมาดูกันดีกว่า โอ้โห สีจริงหวานมากเลยฮะ หวานขาดใจนะครับ เป็นรองเท้าซิ่งนะ แต่แต่ละสีเขาหวานๆทั้งนั้นก็จะมีสีที่ไม่หวานหน่อยก็จะเป็นสีขาวและสีดำนะ นอกนั้นจะเป็นสีชมพูสีเขียว ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็เนี่ยจะเรียกว่าอะไร ฟ้ากับม่วงนะครับ ออกฟ้าม่วง ไม่มี โอ้ ไม่มีดันทรงน่าจะใส่กระดาษมาด้านใน แปลกดี มีหรือเปล่า มี อ้าว ผมไปฉีกกระดาษเขาละ ดันตรง นี่ นะ เดี๋ยวขอแกะสองข้างก่อน ลืมที่ชั่งน้ำหนักอีกละ ขออภัย นะครับ มาดูกันดีกว่า ลุ้นเหมือนกัน240มั้ง นะครับ239 239เท่ากันสองข้างนะ เป็นรองเท้าซ้อมที่น้ำหนักเบาอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียว upper แนวเดียวกับ ตัวท็อปเลยทีเดียวนะ ผ้าคล้ายมากนะครับ จนคิดว่าเหมือนกันซะด้วยซ้ำนะครับเพราะเขียน Boom Fiber เหมือนกัน ข้างนี้ดีกว่านะ บิดบิด บิดบิด เฟก ให้ตัวได้ ดีพอสมควรโฟมอันนี้เป็น ชิ้นเดียว นะเท่าที่ดูถ้าดูไม่ผิดผมว่าเป็นโฟม ชิ้นเดียวแล้วก็เป็นหลุม นะฮะ แนวแผ่นจะอยู่ ตามเส้นสีดำ คิดว่านะคิดว่า หรืออาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะฮะแนวล่างไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าเส้นไหนแต่คิดว่าส่วนมากLiNingเขาจะทำมาเป็น แนวเส้นให้ดูว่าแผ่นอยู่ประมาณนี้นะครับ สูงนะด้านท้ายเชิดสูงมาก ด้านหน้าสูงจากพื้นประมาณ 1.3 มิลลิเมตรเอ้ย 1.3 เซนติเมตร ดูโฟมกันดีกว่า โฟม เหมือนโฟมตัวท็อปนะ เหมือนนะครับเหมือน เหมือน Altra เลย โฟม ข้อเสียเดียวของโฟม LiNing คือขัดยังไงก็ไม่สะอาด นะ รองเท้า เท่าที่ดูเนี่ย มีปีกกันเท้าตกเกือบรอบยกเว้นหน้าเท้านะครับ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้คือเสมอพื้นนะด้านหน้าจะเสมอพื้นมีขอบนิดเดียวแต่ จากด้านพอเลย ball of foot นะครับเลย มาบริเวณนี้นี่ที่เห็นหนาๆเนี่ยเป็นปีกนะครับ ประมาณแค่นี้เป็นปีก ด้านหลัง ก็ DNA ก็มาจากอย่างเดียวกันเลยนะลองสังเกตดู เหมือนกันมาก นะครับเพราะว่าเป็นโฉมที่4เหมือนกัน ส้นเป็นรัดล็อกแบบ นวมนะฮะเป็น traditional ลิ้น เป็นหนังกลับบางนะครับ มีแถบผ้าหรือกัสเซ็ตนะฮะยืดได้นะ คนจะน่าจะชอบแบบนี้เพราะว่ามันสามารถให้ตัวได้นะฮะมันจะไม่อึดอัดเกินไปบางยี่ห้อเนี่ยผ้าจะตายตัวเลยแล้วบางทีผ้าก็ย่นบ้างอึดอัดบ้างนะครับ อันนี้สบาย รองเท้าเชือกแบน นะฮะ เชือกเนี่ยก็เหมือนตัวท็อปอีก โฟมข้างล่าง เอาโซข้างล่างเป็น GCR นะครับต่างกับ ตัวท็อปซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น GCU นะไม่เหมือนกันนิดนึง ผ้าเขาระบายดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ โครงอ่ะดูโครงส้น เนี่ยมีพวกนี้ประคองส้นไว้หมดนะฮะคือโครงเขาก็จะไม่ทำโครงมีแค่ประมาณ โครงแข็งๆนะมีแค่นี้นะนี่ตรงนี้เป็นโครงแข็ง นะเดี๋ยวทำมือตามให้ดูนี่ประมาณนี้ ก็แข็งพอสมควรตรงนี้ หุ้มแล้วก็ทำแอนหลบเอ็นร้อยหวายนะครับไม่น่ากด insole ติดกาวแบบพอถอดได้ นะด้านบนเป็นผ้า ด้านล่างเป็นโฟมน่าจะเป็น TPU นี่ บางนะครับไม่หนามาก เขียนว่าอะไร Feidian 4 Challenger นะบอกรุ่นมาเรียบร้อย ยางด้านล่างไม่เหมือนกันนะครับ พวกรุ่นนี้จะบางกว่า อันนี้หนากว่านะ GCR อันนี้จะหนากว่า เน้นทนทาน ขนาดเอาโซหนายังน้ำหนักแค่ 239 ถือว่าทำมาได้ดีพอสมควร อ่ะ บีบ นุ่มแน่นนะครับ แต่ไม่ได้แน่นจนแบบบีบไม่ลงนะ อ่ะ ต่อไป ด้านท้ายผ่าแยกนะ ไม่ให้ลงแล้วเป็นก้อนนะครับ โล่งแล้วก็ระบายลมแผ่นคาร์บอนนะครับ เป็นลายคาร์บอนชัดเจน แต่ลายไม่เหมือนกับ Ultra 4 ซึ่งอันนี้เหมือนเขาใส่เนื้อสีน้ำเงินน้ำเงินอะไรลงไปด้วยนะ ต่างกันผ้าคาร์บอนลายต่างกัน อ่ะ งอ กลางแข็งนะครับ หน้าดีดพอสมควรไม่โครมคราม ดูแล้วจะไม่โครมครามมากนะ ถือว่าแบบสบายสบาย คือมีแรงสปริงดีแต่งอไม่ยากนักเท่าไหร่ ช่องตรงนี้มีลองสังเกตดู นี่ ตรงนี้เป็นแอ่ง เดี๋ยวบีบโฟมข้างล่างให้ดู ยางเรียกว่ายางเต็มแล้วกัน แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือเลยนะครับ ใส่ยางมาเต็ม น้ำหนักทำได้ดีเดี๋ยวลองเอาไปลองกันดู พรุ่งนี้ได้มาวันนี้ราคาประมาณ คือคู่นี้เวลาลดราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ กับรองเท้าซ้อมคาร์บอนน้ำหนักค่อนข้างเบาแบบนี้ ถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับ โฟมผมยังสงสัยอยู่นะ มันคล้ายกับตัวท็อปมากๆนะฮะ ตัวท็อปออกจะแน่นกว่าซะด้วยซ้ำนิดนึง เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างกับ LiNing Feidian 4 Challenger นะครับ คู่นี้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจกันทั้ง YouTube Facebook นะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆ ลองหาตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากๆ จะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะ สวัสดีครับ